กระบะตอนเดียวมือสองกับโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือสอง เอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้กดติดตามนะครับ กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กันออกไปครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอ๋ตอนเดียวในครั้งต่อไปนะครับ เพื่อนๆนะ เพราะโอ๋ตอนเดียวมีรถกระบะเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ มาไวแล้วก็ไปไว อยากให้เพื่อนๆได้กดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ ไม่พลาดแน่นอนครับ รถกระบะตอนเดียวสวยๆเอาไว้ใช้งานได้ หลากหลายลักษณะนะครับ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นต้องใช้รถไว้ในการขนส่งสินค้าต่างๆนะครับ หรือเอาไปใช้ในกิจการส่วนตัว เข้าสวนเข้าไร่เข้านาก็ได้ เราก็มีรถกระบะตอนเดียวมือสองมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆครับ เพราะว่า เป็นรถที่มีความจำเป็นใช้งานครับ ผมขายอุปกรณ์ทำกินนะครับ เป็นเครื่องมือเครื่องจักรเอาไว้ทำมาหากินกัน หาเงินเข้าบ้านกันครับเพื่อนๆครับ แต่ละคันนั้นเมื่อล้อหมุนก็มีรายได้เข้ามา ผมเชื่อว่าเพื่อนๆกำลังมองหารถที่มีคุณภาพดีในราคาไม่สูงจนเกินไปนะครับ บางท่านนะครับหาราคาถูกๆนะฮะอยากได้รถสวยๆยังไม่ได้สักทีนะครับ ลองเพิ่มงบประมาณสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูที่รถสวยก่อนแล้วค่อยดูเรื่องราคาตามมานะครับ เอาเรื่องรถความสวยงามของตัวรถเป็นหลักนะครับ แล้วราคามาคุยกัน ถ้าท่านไหวตรงไหนนะครับ บอกได้ไม่ไหวตรงไหนบอกได้ โอ้ตอนเดียวก็จะปรับนะครับในเรื่องของราคาให้เหมาะสมกันนะครับ เพราะแต่ละคันของโอ๋ตอนเดียวนั้นจัดหารถสวยๆมาให้นะครับ เป็นเกรด A ทุกคันหนึ่งเลยต้องไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำครับ สองเครื่องยนต์ต้องดีมาก เครื่องยนต์ต้องไม่มี การเสียการซ่อมต่างๆนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆเลยนะฮะแล้วก็ body ช่วงล่างต่างๆนะครับ body เนี่ยผมก็ปรับสภาพให้นะครับ เก็บสีเก็บงานให้รถสวยมีเสน่ห์ทุกคันเลยนะครับ ที่ได้ไปนี่ผมเชื่อมั่นได้ว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่นอนนะครับ เพราะถ้ารถสวยมีความสีสันสวยงามแล้วนะครับ มันจะมีเสน่ห์ไปรับงานที่ไหนวิ่งงานที่ไหนก็ นะฮะก็จะมีเสน่ห์ นายจ้างก็อยากจะจ้าง คนขับก็ภูมิใจขับรถสวยๆครับ มาดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่ดีจีสวัสดีครับนะครับ สบายดี ไอโอจากสป.ลาวนะครับ สบายดีครับ สบายดีครับพี่นะครับ ใช่ครับ บางคนราคาเป็นหลักอ๋อใช่ครับพี่สวัสดีครับ อันนี้พี่น้อยหรือเปล่า นะครับสบายดี FC จากสปป.ลาวทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ FC จากต่างประเทศนะครับ FC จากภาคใต้ดูโอเยอะมากนะตอนนี้เนี่ยไปขึ้นฟีดที่ภาคใต้เยอะนะครับ แล้วก็ภาคเหนือนะฮะตะวันออกตะวันตกอ๋อก็ทุกภาคทั่วประเทศไทยนะครับแล้วแต่จังหวะว่า YouTube เขาดันฟีดไปที่ไหนบ้างนะครับ พี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อยนะครับมาแล้วมาวันนี้ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะฮะอากาศเย็นนะครับตอนนี้เมื่อกี้ดูองศาก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ27องศาพร้อมกับมีลมด้วยนะฮะมีลมแรงอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าเสียงลมเข้าไมโครโฟนหรือเปล่านะครับอันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเสียงลมเข้าไมโครโฟนหรือเปล่าก็ใช้ไมโครโฟนตัวนี้ตัดเสียงด้วยนะครับ เป็นของ GoCheck นะครับไมโครโฟนของ GoCheck อันนี้แนะนำเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมันใช้ดี ลมแรงๆก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีแล้วก็ผมยิ่งอยู่บนถนนด้วย อยู่ริมถนนนะครับไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไปเยอะไหม10 ล้อวิ่งอะไรต่างๆวิ่งเยอะแยะไปหมดในช่วงที่ผมไลฟ์สดทุกวันผมใช้ไมค์ตัวนี้แหละของ GoCheck นี่ฮะ นี่ครับใช้ดีมากตัดเสียงรบกวนได้นะครับตัดเสียงรบกวนได้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะมีปักหมุดเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวพี่คอยดูแล้วกันนะครับว่ามีตะกร้าขึ้นไหมนะใช้ตัวนี้ดีมันใช้ได้2ไมค์ด้วยนะครับเนี่ยฮะ GoCheck ตัวนี้ มีตัววินมัฟนะครับไว้กันลมนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆฟังแล้วก็เสียงมันใช้ได้ก็แนะนำครับเอาไปใช้งานกันนะครับ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะเราได้เสียงดีขนาดนี้นะเสียงเข้าคมชัดแบบนี้ก็ลองดูถ้าชอบก็กดในตะกร้าสินค้าได้เลยนี่ซ้อมไว้เป็นคนขายนะตะกร้าอยู่ตรงไหนไม่รู้แหละเดี๋ยวไปหาปักเอา <laughs> มีคนลาวถามผมอยู่งบ 150,000ที่ลาว ก็จะได้ประมาณนี้ครับ Big M TFR Ranger โฉมแรก 1998 Mighty X 2.5 อ๋อพี่น้อยจากสปป.ลาวนะครับ ก็แนะนำมานะถ้าที่ลาวก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ Big M มั่ง TFR บ้างนะครับ Ranger นะครับถ้า 150,000นะครับ ถ้า 150,000บ้านเรานะครับ 150,000ในเมืองไทยนี่ก็จะได้ประมาณสักไฟข้าวหลามตัดครับ อีซูไฟข้าวหลามตัดขึ้นไปนะครับก็จะได้แล้วได้สวยๆนะมีให้เลือกอยู่ไฟข้าวหลามตัดผมมีอยู่3คันแล้วตอนนี้นะครับ3คันแล้วก็มี โตโยต้าวีโก้ นะฮะ โตโยต้าวีโก้แชมป์ปี 2014 พร้อมขายและสวยมากคันนี้นะเพื่อนๆอยากได้ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวกันนะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับก็กดถูกใจกดติดตามไหมนะครับ คนดูไลฟ์สดก็ติดตามอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ถ้า ดูย้อนหลังก็ ติดตามอยู่ด้านล่างกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันแรกเลยนะครับเป็นคันที่เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนว่าเรามีรถอะไรบ้างแล้วก็จะมาเจาะตัววีโก้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจาะให้เพราะว่าวีโก้คนถามหาเยอะมากนะครับถามแต่วีโก้แชมป์วีโก้แชมป์ถามทุกวันนะครับมาแล้วนะครับเพิ่งมา แล้วก็ทำคลิปไปเมื่อวานนะครับแล้ววันนี้ก็เลยมาไลฟ์สดนะครับมาแล้วนะเพื่อนๆให้รีบนิดนึงรีบตัดสินใจแล้วมาทดลองขับที่โอ๋ตอนเดียวมาไม่ถูกให้ปักหมุดมาที่โอ๋ตอนเดียวได้เลย เพียงเพื่อนๆพิมพ์คำว่าโอ๋ตอนเดียวในแผนที่นะครับจะนำพาเพื่อนๆมาหาโอ๋ตอนเดียวได้ที่นี่เลยพี่น้อยก็ลองปักหมุดดูนะ <laughs> พี่น้อยจากสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ L200 อ๋อได้ครับ L200 ก็เก่าไปหน่อยเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภาพรวมก่อนนะครับว่าเรามีคันไหนบ้างแล้วมาเจาะที่ Toyota Vigo Champ ครับเพื่อนๆกดถูกใจเคาะจอ2ครั้งนะครับ กดไลค์กดแชร์กันออกไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับผม เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะเพื่อนติดตามนะพี่กิตพี่ทุมอยู่ในไลฟ์ไหมนะครับพี่กอมสันอยู่ไหมนะครับทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้ อ่ะเดี๋ยวผม พาไปชมภาพรวมก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนไหมนะครับ ร้านโอ๋ตอนเดียวติดกับถนนใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ติดริมฟุตบาทถนนเส้น340ครับ เลยเต็นท์โอ๋ตอนเดียวไปเนี่ย ก็จะเป็นสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับเพื่อนๆครับนะ ปักหมุดมาที่โอ๋ตอนเดียวได้เลยครับเราอยู่อำเภอบางบัวทองนนทบุรี ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยป้ายสีเขียวเห็นเด่นชัดครับ เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสรถมาทดลองขับรถจริง มาดูรถให้ชอบ มาจัดไฟแนนซ์ได้มาซื้อสดก็ต่อรองได้ครับเพื่อนๆแต่ละคันนี้โอคัดมาให้เป็นพิเศษเป็นรถหลักแสนนะครับ แสนกว่าบาทขึ้นไปนะฮะ เราก็จะมียันถึง300,000 กว่าครับตอนนี้ที่มีของนะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บงานอยู่นะครับยังล้างไม่เสร็จ อีกสัก 2-3 คันที่เข้ามานะฮะก็อย่างคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 Isuzu คันนี้นะครับที่มี ปี 2019 ก็มีนะครับแล้วก็ มาดูเรื่อยๆกันเลยครับ เป็นไฟข้าวหลามตัด ปี 09 ครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซล คันนี้ปี 09 สวยๆหล่อๆเลยนะครับแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้ก็มีครับเป็นโกซีรีส์ปี 08 ครับมีให้ แบบนี้ก็มีนะครับ แล้วผมยังมีที่เก็บงานอยู่อีกนะครับ เป็น มิตซูบิชิปี 2020 อีกคันหนึ่งก็มีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพลาลอยและ สำหรับท่านที่บรรทุกหนัก อันนี้ได้ถึง 4 ตัน เป็นโตโยต้ารีโวปี 18 เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีครับเพื่อนๆ ต่อไปครับคันนี้เป็นเพลาลอยครับเพิ่งเข้ามา เพลาลอยบรรทุกหนัก เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ปี 07 ครับ คันนี้แสนกว่าบาทครับบรรทุกได้ประมาณสัก3 ตัน นะฮะ3 ตัน 3 ตันกว่านิดๆแหละผมว่านะ เอาไปแบกประมาณนี้กำลังดีแสนกว่าบาทนะครับคันนี้ขายสดนะ แสนกว่าบาทไม่แพงนะครับเพราะว่าตัวรถคัดสภาพปรับสภาพมาให้แอร์เย็นเพลงเพราะ มีคอกมีอะไรมาให้พร้อมใช้งานเลยเพลาลอย นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็ ทักมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 064-914-4594 เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอได้นะครับถ้าตอนเดียวให้เลี้ยวมา 064-914-4594 นะครับ เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอเอาไปบันทึกเบอร์โทรก็จะขึ้นไลน์ พอขึ้นไลน์เสร็จเพื่อนๆทักมานะครับแอดมินของเราชื่อคุณนันก็จะตอบคำถามเพื่อนๆทุกคำถามที่ส่งมา แล้วก็จะส่งรูปรถแต่ละคันกลับไปให้ในช่องทางส่วนตัวเลยนะ ก็จะเห็นรูปรถเอาไปดูหรือว่าจะขอเป็นวิดีโอคลิปหรือจะวิดีโอคอลดูรถก็ได้นะครับนะเบอร์นี้นะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าใครอยากมาขับรถก็ มาทดลองขับก็ปักหมุดมาได้เลยที่โอ๋ตอนเดียวนะครับ สามารถปักหมุดมาได้เลยพิมพ์คำว่าโอ๋ตอนเดียว ในแผนที่ Google ครับ จะนำพาเพื่อนๆพี่ๆมาหาโอ๋ตอนเดียวได้เลยนะ วันนี้โอมีรถอยากจะนำเสนอ1คันครับเป็นรถที่ทุกคนถามหา เป็นรถที่ทุกคนชอบชื่นชอบเพราะว่าใช้ดี มีสมรรถนะที่ดีเครื่องยนต์ดีเซล มีกำลังที่จะขนสินค้าขึ้นเหนือล่องใต้ได้ เป็นรถกลางเก่ากลางใหม่ครับปี 2014 ไม่เก่าจนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยสภาพดี ไม่มีช้ำนะครับ รถสามารถใช้งานอีกยาวนานเป็น10 ปี รถถูกปรับสภาพมาแล้วครับในเรื่องของสีสันครับ สีให้ 100% ปรับปรุงให้เรียบร้อยครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะครับเป็นตัวรถพื้นฐานดี เครื่องยนต์ดีนะฮะได้โฉมหน้าวีโก้แชมป์แบบนี้ เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ ทนอึดถึกทนประหยัดคุ้มค่านะครับเพื่อนๆหาอยู่นะคันนี้นะ แชมป์เนี่ยทนแล้วก็โฉมเขาไม่เขาเรียกว่าไม่โบราณนะครับไม่ตกยุค คลาสสิกมากๆนะครับต่อไปจะเป็นรถที่ตามหากันเยอะแล้วราคาไม่ตกแน่นอนผมบอกให้ทุกวันนี้ราคาก็ไม่ตก แถมยังดีดสูงขึ้นนะครับ รถสวยราคาดีดสูงขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้เขาขาย 260,000 270,000 แล้วนะ 250,000 เห็นแล้วนะ 260,000 เห็นแล้วนะครับแต่ผมขายไม่ถึงนะครับเดี๋ยวดูกันราคาเดี๋ยวแจ้งให้ทราบเรารีวิวให้แต่ก่อนแสนปลายๆนะครับ 200,000 บวกลบจนมา 200,000 ต้นๆนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นไปนะครับไม่น่าเชื่อสำหรับรถที่ เป็นรถปีเก่าประมาณปี 2014 แบบนี้นะ ราคาไม่ตกเลยนะครับ ถามหากันเยอะมากๆนะครับ มันที่ผมพูดนี่เป็นราคารถสวยเท่านั้นนะครับ อย่าเอารถที่มีสภาพเสื่อมโทรมหรือว่าไม่ได้ถูกปรับสภาพมาปะปนกับราคานี้นะครับ หรือว่าจะเอาอย่าเอาราคาที่มิจฉาชีพเอาไปแอบอ้างนะครับ ไปเอารูปรถสวยๆจาก ที่ต่างๆมาลงขายในช่องทางต่างๆนะครับ ในราคาที่ถูกจนน่าตกใจ เป็นราคาที่ไม่ใช่ความจริงแบบนั้นนะครับที่เพื่อนๆไม่ได้รถแน่นอน มิจฉาชีพส่วนใหญ่ เขาจะไม่ให้ location เขาจะให้เพื่อนๆพี่ๆโอนจองอย่างเดียวเลย นะฮะโอนจองก่อนแล้วค่อยคุยกัน เดี๋ยวจะมีคนมาแย่งนะ ถ้าไม่รีบโอนจองพี่อดได้รถสวย ราคาถูกแบบนี้นั่นคือ เทคนิคของมิจฉาชีพเลยครับ เทคนิคเลยนะฮะส่วนใหญ่มิจฉาชีพเป็นแบบนี้แหละ ต้องให้โอนจองก่อนแล้วค่อยคุยกัน ถ้าพี่ไม่โอนจองไม่ให้ location มาดูรถนะ นี่ครับ ภายในของโตโยต้าวีโก้แชมป์ของเราคันนี้สวย นะฮะ ขับสบายนั่งสบายเบาะสวยๆเลยนะครับ นี่ เพื่อนๆเอาไปใช้งานวิ่งงานกันได้เลยนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับนะ สวัสดีครับพี่วุฒิครับ สวัสดีครับทักทายกันครับมาพี่วุฒิทักทายมาหาโอ๋ตอนเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2014 ครับ จดทะเบียนปี 2014 ได้รถสวยตัวสวย ไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้งานวิ่งงานกันได้เลย สวัสดีครับ มีลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะครับ มีลูกค้ามานะครับ อาจจะต้อง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปก่อน <laughs> ใช่นะครับ เอายังไงดีเดี๋ยว ดูรถนะพี่นะ ได้ครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ มีลูกค้ามานะครับ เดี๋ยวผมขอลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆมีลูกค้ามานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์ใหม่เพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าโอ๋ตอนเดียว จะเจอโอ๋ตอนเดียวในทุกช่องทางนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นใหม่นะครับ แป๊บเดียว